มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นางเอกตัวท็อปพูดชัดอยู่กินกับแฟนกว่า ยี่สิบ ปี ทำไมถึงไม่แต่งงาน ทุกคนคงทราบกันดีว่าแอนทองประสม เจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง ครองรักกับแฟนหนุ่มมานานถึง ยี่สิบสาม ปีแล้วนะคะ ความรักความหวานที่มีให้กันไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยค่ะ แม้ว่าจะไม่มีภาพงานวิวาห์เป็นฝั่งเป็นฝา ล่าสุดในรายการเมาส์อยู่กับปากอยากอยู่กับคิม พิธีกรตัวแม่อย่างเจนนิเฟอร์คิม ยิงคำถามตรงประเด็นว่าคู่อื่นแต่งงานไปหมดแล้ว แล้วหนูไม่คิดจะแต่งงานเหรอ แอนบอกว่าเคยคิดอยู่ช่วงหนึ่ง แต่พอเราใช้ชีวิตไปเรื่อยๆแล้ว เราก็รู้สึกว่าท้ายที่สุดเราก็ไม่ต้องการอะไรนอกจาก partner คนหนึ่งในชีวิต ต่อให้วันนี้แต่งไม่แต่ง แอนเองก็ไม่ทิ้งคุณเออยู่แล้ว คือแอนกับเขามันรักกันจนข้ามขั้นเสน่หาไปแล้ว มันกลายเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม สถานะจะเปลี่ยนไปหรือไม่ แอนก็ยังรักคุณเอเหมือนเดิม เราจะดีต่อกันเหมือนเดิมค่ะ นางเอกตัวท็อปพูดชัดอยู่กินกับแฟนกว่า ยี่สิบ ปี ทำไมถึงไม่แต่งงาน ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ